ไอ้คนตื่นธรรมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎกไม่มีความรู้เรื่องธรรมะ จบแค่นักธรรมตรี แล้วมากลดามาสั่งสอนสมเด็จพระสังฆราช มาสั่งสอนมหาเถรสมาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพวกท่านทำอะไรอยู่ครับ
อย่างเงี้ยเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีพูดจาแบบเนี้ยมันเป็นการที่ดึงคนเนี่ยมาให้คนเนี่ยเข้าใจผิดอาจารย์นายอนันตชัยกับมหาหมีอาจารย์ขอฝาก ช่วยกรุณานิดหนึ่ง อาจารย์เนี่ยพร้อมรับฟังทั้งทนายอนันตชัยและมหาหมีเสมออยากให้มาช่วยกันขวนขวายในการปกป้องรักษาพระศาสนาคุยกันหน่อยได้ไหมไม่ต้องมีใครขอโทษใครคุยในรายการสื่อไหนก็ได้จะคุยหน้าบ้านจะคุยหลังบ้านอาจารย์ไม่ติดเลยไม่ต้องมีอัตราตัวตนไม่ต้องมีอีโก้ต่อกันในเมื่อพูดอยู่แล้วว่าเราจะช่วยกันจรรโลงพระศาสนาช่วยมาเจอกันหน่อยคุยกันอะไรผิดอาจารย์ขอโทษอะไรไม่ผิดอาจารย์จะทำต่อไปแต่อะไรที่เห็นว่าควรแก่การตำหนิติง สอนอาจารย์
อาจารย์เตือนเสมอว่าก่อนจะปกป้องอาจารย์ให้ปกป้องใจตัวเองให้ได้ก่อนว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเองสุจริตหรือยังมโนกรรมในขณะนั้นเกิดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อคนที่ด่าทอต่อว่าอาจารย์หรือเปล่า ก่อนจะปกป้องอาจารย์เข้าใจว่ารักเข้าใจว่ามีความเคารพนับถือเข้าใจว่าเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี อะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมปกป้องจิตใจตัวเองอกุศลทั้งหลายอย่าให้เกิดสัมมาวายามะความเพียรชอบอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้มันเกิดขึ้นมาได้จากความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย อกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วถ้าบังคับไม่ได้ถึงที่สุดแล้วมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆรีบดับมันให้เร็วที่สุดถ้ากุศลใดยังไม่เกิดรีบทำให้มันเกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวนี้ส่วนกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้มันเจริญยิ่งกว่าเดิมขึ้นไป อาจารย์จึงกล้าบอกเสมอว่าเมื่อเราพ้นจากพันธนาการจากความทุกข์เหล่านี้แล้วนั่นแหละจึงเป็นสักขีพยานได้ว่าธรรมะของพระเจ้ามันเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์สามารถเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งที่เคยหลงผิดให้ก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องได้เมื่อเรามีความเห็นถูกต้องการปฏิบัติเหล่านั้นย่อมนำไปสู่กระแสแห่งความถูกต้องได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยการจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่เราต้องกลับมาจุดเริ่มต้นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์มันเกิดที่อะไรก็ต้องกลับไปแก้ไขต้นเหตุแห่งความทุกข์ตัวนั้นให้ได้ ดังนั้นวิธีการแก้ไขความทุกข์ที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดเร็วที่สุดคืออะไรกลับมาแก้ไขที่ตัวเองอย่าไปเที่ยวแก้ไขชาวบ้านอย่าไปเที่ยวแก้ไขคนอื่นแก้ไขตนเองทำผิดเรื่องอะไรเดินกลับไปสู่จุดจุดจุดมุ่งหมายหรือจุดต้นเหตุ ต้นเหตุแห่งความทุกข์คือตรงไหนกลับไปดูตรงนั้น วิธีการรู้ตัวให้เร็วที่สุดคือการต้องมีสติสัมปชัญญะ การที่จะฝึกรู้ได้ว่าอันนี้เป็นทุกข์แล้วต้นเหตุแห่งความทุกข์จริงๆเกิดขึ้นจากตรงไหนเราต้องมีสติในเรื่องนั้น สมมุติเรากำลังแก้ไขความทุกข์เรื่องการเป็นหนี้ตั้งสติให้ดีแล้วกลับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้นเหตุจริงๆสาเหตุจริงๆพวกเราทุกคนจะรับรู้ได้ว่ามันเกิดจากความอยากของเรา ถ้าเราไม่อยากจะไม่ไปแสวงหาสิ่งใดมาเพราะอยากจึงไปแสวงหาสิ่งนั้นมาเมื่อแสวงหาสิ่งนั้นมาแต่ตอบสนองต่อความต้องการไม่ได้จึงไปขวนขวายอย่างอื่นมาเพิ่มเติมจนในที่สุดมันนำมาซึ่งความพลุงพลังในการใช้ชีวิตแล้วนำมาซึ่งความทุกข์อย่างยิ่งในปัจจุบัน แล้วเราก็จะมักพูดกันติดปากว่ารู้งี้ รู้งี้กูไม่น่าเอามาเลยรู้งี้กูไม่น่าทำแบบนี้เลยรู้งี้กูไม่น่าทำแบบนั้นเลยมีแต่คำว่ารู้งี้เต็มปากเต็มใจไปหมดเพราะอะไรมันทำผิดไปแล้วมองเห็นโทษทีหลังลงมือทำไปแล้วก็ต้องรับผลของการกระทำนั้นพระเจ้าจึงสอนว่าก่อนทำสิ่งใดอย่าไปมองเห็นแต่ประโยชน์ของมันเพียงอย่างเดียว ให้มองเห็นโทษของมันด้วย พระเจ้าบอกว่ามันมีสามกรณีหนึ่งอัสสาทะแปลว่ารสอร่อยของสิ่งที่เราชอบพอใจสองอาทินวะแปลว่าโทษที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เราชอบ สามนิสรณะอุบายเป็นสิ่งเครื่องออกจากโทษเหล่านี้เมื่อมันเจอโทษแล้วจะหาอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนี้ยังไง ดังนั้นสามอย่างที่เราพึงรู้ประโยชน์โทษและอุบายออกจากมัน ทุกอย่างมีประโยชน์ย่อมมีโทษถูกต้องไหมเมื่อมีโทษแล้วจะหาอุบายเป็นเครื่องออกจากมันยังไงดังนั้นเราต้องรู้จักสามอย่างสามประการนี้ให้ได้ถ้าเรารู้สามอย่างสามประการนี้ไม่ได้จบเลยปัญหาเกิดเพราะอะไรเพราะเราจะไม่สามารถแก้ไขความทุกข์ได้เราจะเจอความทุกข์แบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆเป็นประจำแล้วมันก็จะเดินออกจากการทุกข์ไม่ได้เพราะเราไม่มีอุบายเป็นเครื่องออก ดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมองเห็นประโยชน์อย่าลืมมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นสมมุติเราอยากได้รถสักคันหนึ่งอะอยากได้มากอยากได้จริงๆหรืออยากได้โทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งอะเวลาโทรศัพท์ iPhone ออกมาเครื่องใหม่ มันจะสรรหาวิธีปาเครื่องเก่าทิ้งถูกต้องป่ะ มันจะเขวี้ยงลงที่นอนเงี้ยอุ้ยเด้งลงลงพื้นอุ้ยต้องหาเครื่องใหม่มันก็จะเริ่มหาเหตุผลใช่ไหมพยายามจะหาเครื่องใหม่ใช้ไม่ดีเลยกล้องไม่ชัดเลยว่ามันแบบเปิดไม่ติดเคาะเอามือเคาะเอามือตีเพื่ออะไรให้มันพังเร็วขึ้น เพื่ออะไรจะได้ซื้อเครื่องใหม่มันหาข้ออ้างแต่คำถามคือมีตังค์ไหมไม่มีมันจะทำอะไรรูดบัตรเครดิตหาเงินผ่อนหรือมันจะไป turn เอาหรือมันจะอะไรก็ไม่รู้อะเพื่อที่จะให้ได้เครื่องใหม่มาเสมอมันเกินกว่าพอดีไหมเกินกว่าพอดีมันหาข้ออ้างในการจะเอาให้ได้ถูกต้องไปในโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยเรียกว่าความอยากเมื่อเกิดความอยากเราจะอยากได้มันมาอย่างยิ่งแล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้นะนี่เรียกว่ามองไม่เห็นโทษเวลาอยากได้เออไม่เป็นไรรูดไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปหาเงินใช้เอารูดบัตรเครดิตไป สี่หมื่น ห้าหมื่น นั่งตามใช้เดือนละสี่ห้าพัน ผ่อนสมมติปีหนึ่งเนี้ยเดือนละกี่พันนะคูณไปดิถามว่าเวลาตอนอยากได้อู้ดีใจมันสยบเมาบินมางวดหนึ่งงวดสองไม่เป็นอะไรงวดสามงวดสี่เอาล่ะเริ่มมีปัญหาโอดควรจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เพื่อนก็ชวนไปเที่ยวจะไปอย่างมันยังไงเงินก็ต้องผ่อนชำระเวลาจะไปเที่ยวก็ไม่มีเงินเติมน้ำมันมันเริ่มไปเรื่อยเปื่อยแล้วใช่ไหมมันเริ่มทุกข์แล้วเพราะอะไรมองไม่เห็นโทษที่จะเกิดขึ้นว่าถ้าลูดมาภัยเวรจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเรียกว่าเรามองไม่เห็นโทษในอนาคต เหมือนเรามีสามีภรรยาเราก็มองไม่เห็นโทษในอนาคตเรามองแค่ว่าอะไรเอ้ยมันจะมีความสุขในปัจจุบันนะเขาสวยจังเลยเขาหล่อจังเลยหน้าตาดีดูแลเราอย่างดี แต่โทษในอนาคตอีกสามปีสี่ปีข้างหน้ามองไหมสิบปียี่สิบปีข้างหน้ามองไหมมันจะนอกใจเราหรือเปล่ามันจะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยไหมมันจะแก่หนักหนาสาหัสขนาดไหนสันดานมันจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปมากมายขนาดไหนมองเห็นโทษไหมไม่เห็นโทษเราจึงมานั่งบ่นทีหลังรู้งี้กูไม่มีมึงซะดีกว่ารู้งี้กูไม่เอามึงมาทำผัวทำเมียที่ยังดีกว่าเราก็จะเริ่มบ่นไปเรื่อยแล้วใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเริ่มมองเห็นโทษจากการมีสามีภรรยาอีกคนที่มีสามีภรรยามาก่อนมันก็จะพูดว่าพูดกับอีกคนใหม่ที่กำลังมีสามีภรรยาใหม่ๆเข้าใหม่ปามันแต่งงานมึงจำไว้นะนรกกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตมึงแล้ว มันเริ่มบอกแล้วใช่ไหมเออถ้าเป็นกูกูจะไม่แต่งงานอย่างเงี้ยถ้าเป็นกูเป็นมึงในสมัยนี้กูจะไม่แต่งงานแบบมึงกูจะไม่แต่งงานกูยอมอยู่เป็นโสดดีกว่ามันจะเริ่มใช่ไหมมันจะเริ่มมองเห็นโทษในการใช้ชีวิตมันจะเริ่มมาสารพัดสารเพ สุดท้ายแล้วเนี่ยเพราะเรามองไม่เห็นโทษเราจึงไปหยิบในสิ่งนั้นมาแล้วเราก็ทุกข์ซ้ำๆเรื่องเดิมๆเป็นประจำจนเกิดความเคยชินแต่ทุกครั้งที่ทุกข์ชินกับมันไหม ไม่เคยชินเลยสักครั้งร้องไห้ทุกครั้งเสียใจทุกครั้งผิดหวังทุกครั้งพลัดพรากจากของอันเป็นที่รักทุกครั้งแล้วก็ทำให้เราทุกข์ใจซ้ำๆเป็นประจำเราอยู่กับมันมาตลอดทั้งชีวิตแต่ไม่เคยหาวิธีในการแก้ไขมันเลยพระเจ้าจึงสอนวิธีการแก้ไขเดียวคือศีลสมาธิปัญญาตัวย่อสามตัวสุดท้ายของอานาปานสติสามข้อศีลห้ารักษาให้ได้ ตั้งเจตนาในการรักษาเป็นเครื่องงดเว้นเวลาจะทำพยายามอย่าไปทำมองเห็นโทษที่เกิดขึ้นว่าถ้าเราฆ่าสัตว์โทษที่เกิดขึ้นอะไรลักทรัพย์โทษที่เกิดขึ้นคืออะไรประพฤติผิดในกามโทษที่เกิดขึ้นคืออะไรการพูดโกหกโทษที่เกิดขึ้นคืออะไรการดื่มสุราโทษที่เกิดขึ้นคืออะไร มองเห็นโทษด้วยเราจะได้ไม่กล้าทำ สมาธิวันหนึ่งคืนหนึ่งหาเวลาสักสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีในการนั่งสงบอยู่กับตัวเองนั่งเฉยๆนั่งยังก็ได้นั่งห้อยขาก็ได้นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะนั่งได้หมดนั่งรู้ลมหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธสงบอยู่กับตัวเองอ่ะไม่ต้องไปคิดไปอย่างอื่นลองฝึกสติตัวเองดูมันจะควบคุมหลายๆสิ่งในภาวะจิตใจของตัวเองได้ รู้อยู่อย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างอื่นรู้เฉพาะลมหายใจรู้เฉพาะพุทโธอย่าให้มันไปรู้อย่างอื่นรู้อยู่แค่ลมหายใจหรือพุทโธอย่างนี้ไม่หลุดไปคิดเลยหลุดไปปุ๊บรีบรู้ตัวให้เร็วว่าเฮ้ยหน้าที่เราตอนนี้กำลังฝึกตัวเองอยู่สิบห้านาทีเราต้องรู้อยู่กับพุทโธเพื่อเป็นการทิ้งอารมณ์ความคิดอย่างอื่นไม่ให้คิดอย่างอื่นได้กลับมารู้อยู่กับปัจจุบัน การมีการทำแบบนี้เรียกว่าการฝึกสติการฝึกสติแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เราทิ้งอารมณ์ให้เร็วสมมติเวลามีคนด่าเราถ้าเราฝึกสติมาดีเราจะทิ้งอารมณ์ของการด่าคนอื่นได้เร็วใครทำอะไรไม่พอใจเรากำลังจะอ้าปากด่ามันสติลึกขึ้นได้เฮ้ยเรากำลังฝึกตัวเองอยู่ว่าเราต้องไม่ด่าเขาเราจะทิ้งอารมณ์นั้นได้ดังนั้นในลักษณะนี้เรียกว่าการฝึกสติสัมปชัญญะเพื่อให้เรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะได้ไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทเวลาโกรธมันจะรู้ตัวเลยว่าโกรธแล้วมันจะทิ้งความโกรธนั้นได้เร็วฝึกแบบนี้วันละสิบห้านาที นั่งอยู่บนเตียงก็ได้นอนก็ได้อิริยาบถระหว่างวันยืนเดินนั่งนอนสี่อิริยาบถรู้ตัวให้หมดทุกขณะจิตรู้ให้หมดในขณะที่ทำทุกอิริยาบถเข้าห้องน้ำกินข้าวอาบน้ำขี้เยี่ยวทุกอย่างหลับนอนตื่นเดินไปซื้อกับข้าวรู้ตัวให้หมดมีพุทโธติดใจนึกพุทโธอยู่ในใจอย่าไปคิดอย่างอื่นอย่าไปคิดนินทาชาวบ้านทำไมวันนี้อีนี่ติดกิ๊บสีนี้ทำไมวันนั้นอีอีนี่ใส่กระโปรงแบบนั้น เรานินทาชาวบ้านตลอดติดบ้างผิดมันยังนั่งนินทาชาวบ้านหวีผมผิดมันก็นินทาชาวบ้านอีวันนี้ดูแก่ผิดปกติก็นินทาชาวบ้านมันนินทาไปหมดไอ้วันนี้ใส่เสื้อแบบนี้ดูอ้วนจังเลยอย่างเงี้ยมันก็ยังนินทาชาวบ้านนี่สารแหน่เรื่องชาวบ้าน ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปคิดถึงอย่างอื่นกลับมาอยู่ที่ใจตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะของตัวเองด้วยการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ที่ตัวเองนี่เรียกว่าการทำสมาธิหรือการทำสมถะตัวสุดท้ายคือปัญญายอมรับตามความเป็นจริงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่ามันต้องเป็นไปตามความพอใจของเรายอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงของเรานะทุกอย่างล้วนแล้วแต่เดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดานะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาวันนี้สิ่งนี้ไม่เคยมีมามันมีมาแล้วแต่เดี๋ยววันหนึ่งไอ้สิ่งที่มีมาวันหนึ่งมันจะดับไปแน่ดังนั้นเราไปยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่าเป็นของเราไม่ได้นะวันนี้ไอ้คนนี้เป็นเพื่อนเราแต่วันหน้ามันอาจจะหักหลังเราก็ได้ดังนั้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเกินไปว่าไอ้คนนี้มันต้องอยู่กับเราไปตลอดสามีภรรยาเราเราก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดเพราะเขาไม่ใช่ของเราวันหนึ่งเขาเดินสู่ความเสื่อมคือความตายแน่นอนมันเดินสู่ความพลัดพรากผิดหวังแน่นอน